ตรงนี้นะคะ ตรงที่เราเคยมาพบหมาน้อยกับเณรน้อย โอ้โห มาเก็บดอกบัว ตรงนี้แหละค่ะ คือที่หมาน้อยวิ่งมาหาเรา ตอนที่พาเณรน้อยออกมาสำรวจเส้นทางธุดงค์ ธุดงค์เล่นๆตามภาษาเณรน้อย ไม่ได้ธุดงค์จริงจังอะไรแต่เณรน้อยเขาอยากแบบทัศนศึกษา มาดูบัวเต็มสระแล้ว ตอนที่มาเอาหมากับเณรน้อยบัวยังไม่มีถึงฝั่งนี้เลยนะ ตอนนี้บัวจะเต็มสระแล้ว เอาดอกบัวไปไหว้พระด้วย เวลาวันพระก็จะมาเก็บดอกบัว มันอยู่ไม่ไกลวัดนะคะ อยู่ใกล้ๆวัด น้องคิวใหญ่หันหน้ามาหน่อย ท่านผู้ชมไม่เห็นนานแล้วโตเป็นหนุ่มแล้วค่ะ <laughs> นี่สามเณรคิวในวันนั้นนะคะ ที่มาเอาหมาน้อย คนนี้คิวใหญ่นะคะ ส่วนคิวน้อยไปกรุงเทพลืมถ่ายรูปไว้เป็นโตเป็นหนุ่มแล้วเหมือนกัน คนนี้น้องตาลน้องสาวของคิวใหญ่
ไม่ได้นะ
เจ็บบ่ขาบาดเด้อันนี้ฝนตก สิบ่หนาวติล่ะ
บ่หนาวเจ็บขา
ถ้าฝนตกเสียเปียก เข้าร่มก่อนไหม โอ้ยเฮาเลยบ่ได้ภาพสวยๆ
เออเออ
นี่ดอกบัว
เคี่ยวเอาดอกบัวมานำเด้อคันมีหากกะจกเอาหากมานำ มีปิงไหม
ฮะ
มีปิงบ่
บ่ บ่มี
เอ้ยเนี่ยเอาแบบยาวได้ไง
น้องตาลมาทางพี่อย่าไปไกลน้องตาล ตกน้ำเด้
แม่ซี่มาลง
โอ้ยมันสิบาดขา เนี่ย ลงตื้นๆได้อยู่ แต่ลงลึกไม่ได้ เอ้ย น้ำกิ้งบนใบบัว ที่ฝนตก สวยงาม เตือนนี้ไป เมื่อกี้ฝนตก เพิ่งหยุด ตอนที่กำลังเดินมาที่สระฝนตก ออกไปหมดแล้ว ขนาดไปไกลแล้วยังไม่ลึกนะ ที่จริงมันไม่ลึกนะมันตื้นๆมันมาเคี้ยวมันตื้นๆวะ
อะ
มันสาตื้นๆนะวะ
ก้อยมันสิตื่นตรงแถวๆกลางขอบๆมันลึกอยู่ ความลึก
เอาอยู่กลางคือว่าลึก
ไม่รู้ ก็ไหวว่าแถวนั้นน่ะลึกอยู่
น้ำเบิ้งอย่าไปไกลเด้อ มันเป็นหยังมาเมซี่ซอยไปเลยเด้เมซี่ลอยน้ำบ่เป็นเด้ เมซี่ว่ายน้ำไม่เป็นนะ ว่ายได้อยู่หรอกสักประมาณ5 เมตร6 เมตรไม่เกิน10 เมตรก็หมดแรงละ
โอ้โอ้โอ้
รู้สึกโคตร
ได้เมล็ดมัน แม่เสียชอบกิน ตาลมาครับน้ำไอ้ เอาไปไปสวิง
เหรอ
เนี่ยไปแล้ว
คิ้วติดโควิดน้ำเขาเสียปะ
เหงาเลยไปสิ
เออหาอีกเอารากมัน เอาที่มันมีรากเอาไปปลูกในกระถางสวยๆ เนี่ยต้นน้อยๆเสีย
นี่สิ
มันเนี่ย
มีเป็นกำเนิด
เอาน้ำตาลถือไว้ ถือไว้ไปเอาอันนั้นมาใส่กันนะมันสิเสีย หาดูเลย
ได้
มันลากไปไหน <laughs> นั่งไล่หา
เอาไว้ร้อยหน้าเลย อืมอืม
จกเขาไปเบิ่ง
อุ๊ย
นั่นไงได้ลากมันแล้วเออเสียมันหาง่ายแล้วเขาเอาลากไปฝังในอ่างเลยมีดินปลูกบัว
อุ๊ย
เอาให้น้องตาลตาลเอาน้ำไอ
อะไร
เอาหนามุดไปในน้ำปะนันตีด้วยเนี่ย
<laughs> ขนาดนั้นเลยติเชียว
ดำน้ำหาเอาเลยตี
น้องชัดเจ๋ว
เออตาลเอาน้ำไอมา
มันเบิ่ง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวหาเอง
ให้อายเฮ็ดก็ได้ตาลเลยถ้าเก็บเอาน้ำไอ
แม่ที่ซื้อกระถางแบบมันเลี้ยงไว้ได้ไหม
ซื้อแล้วกระถาง
เออ
มีแต่ขาดแต่ดินวะดินเอายุสาหลังวัดก็ได้ว่าแต่ได้บัวไปอันนี้บัวสีขาว อย่าลืมเก็บดอกตุ้มๆไปด้วย เป็นความสุขของเด็กๆนะคะ เด็กๆก็อยากจะมาเก็บบัว ขอให้ได้ <laughs> ขอให้เขาได้เล่นน้ำ เด็กๆชอบเล่นน้ำชอบออกมาเด็กบ้านนอกก็ชอบออกมาเล่นมาเที่ยวหาประสบการณ์แบบนี้ค่ะ
พี่ ร่วงใบมันไม่เปียกหรือเปล่า
น้องตาลมาทางนี้มันบังไอ้คิวลบกล่องมาทางนี้ยางมาทางหนาไหม ยางมาทางนี้ไหมให้เห็นตาลตาลไปฟังคน
ก่อน
ตาลเอาน้ำไอ้คิวไหม
อุ๊ย มาที่
รากบัว รากบัวไปปลูก โอ้โหกางเกงคิวใหญ่มีถุงลมนิรภัยด้วย <laughs> กางเกงรุ่นไหนวะหาซื้อที่ไหนเนี่ยมีถุงลมนิรภัยด้วย ถุง
อุ้ย
สุดยอด
กระเป๋ากางเกงมันปีนออกมานะ มันถึงน้ำมันโป่งมันพอง
อ๋อนี่มันเปียกมันไม่ใช่เปียก
ไม่ต้องกลัวจมน้ำแล้วเพราะว่ากางเกงรุ่นนี้มีถุงลมนิรภัย <laughs> แอร์แบ็กด้วย
แดน
เดี๋ยว
ตัวถุงลมถุงลมป่อง <laughs> ถุงลมนิรภัย
โอ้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 เจ็บ
บาดขาวะ คิ้วผุนดอกมันบักหลายฟังผุน ดอกลมตูม
นี่เดี๋ยวข้างหนึ่งที
เออเอาโหลดเห็นทางใดเอามาโหลดหาฟักมันนำแน่ล่ะ
ก็แหวกหลายพอดีเจ็บขา
ไปหมองเก้า มีปลาหลายบ่วะ
โอ้มีบริการกินฟรีพร้อมอ่ะ
คนไม่เสียแบบนั้น มีการแอบกินด้วยแหละ
กางเกงรุ่นนี้อัตโนมัติมากแล้วใช่ไหม พอขึ้นมาถุงลมก็แฟบ <laughs> พอลงน้ำถุงลมก็จะพองขึ้นอัตโนมัติ <laughs> ขึ้นมาถุงลมแฟบ เป็นกางเกงที่ใช้ใส่ลงน้ำ ป้าตีนง่ายปานนั้นเหรอติคิว เบอร์ใดเนี่ยสี่
อันนี้ที่สอง
ปื๊ดตีนง่ายก็ตีนแม่ซี่บนต้นน่ะ อะไร
เอามา
เอา
อย่างมาเลย
อยากมาเบิ่ง
มาน้องบัวให้ยาวไปไง
ตกใจเบิดว่าอยู่ก็ได้ยินเสียงคน
เอาได้ว่าล่ะจะเอาไปปลูกอ่ะ
เฮ้ยบักไหล
ได้เยอะ
อันนี้แปลกก็มูยาเคยเห็นว่าบัวซุ้มมันมีอันนี้นะ
ไป คุณย่าก็มาด้วยนะคะ คุณย่าแข็งแรงมากเลย เดินมา
ตอนนั้นว่าไปหา
แปลกๆ
มันเป็นเนี่ยแม่หลาเคยเห็นปะมันเป็นมีดอกอยู่ใบ
เนี่ยมีดอกใต้ใบอ่ะ
โอ้
เคยเห็นบ่
เราเป็นใบป่ะนี่
<laughs>